เฮ้อมีคำพยากรณ์บนกำแพงเหรอ
ใช่ข้อความประมาณว่าจงทำตามซะสังหารคนคนนั้นอะไรประมาณนี้ ครั้งนี้คำพยากรณ์เจาะจงให้ข้านาย
ถ้าเป็นไปได้ทำไมผู้เล่นคนอื่นถึงให้คำพยากรณ์มาล่ะ
หยุดพูดเรื่องนี้กันดีกว่าเพราะยังไงซะนายก็ต้องตายวันนี้อยู่ดี
ถ้าทำได้ก็ลองดูสิ
เปิดใช้งานฉายาผู้ล้างแค้น status ทั้งหมดเพิ่มขึ้น1เลเวล นายคิดจะตอบโต้ทั้งๆที่เป็นแค่ healer งั้นเหรอ
แน่นอนฉันไม่ได้มีแค่เฉพาะ skill heal สักหน่อย
แต้ม2และ3ผลรวมเป็น5ล้มเหลวพิษไม่สามารถทะลุผ่านออร่าได้ ออร่ามานาที่เสริมกำลังหรือป้องกันร่างกาย
ฮะ พิษไม่ได้ผลงั้นเหรอ
ไม่นึกเลยว่านายจะไม่เตรียมพร้อมขนาดนี้ เฮ้
ฮึบฮ่าฮ่า ฮะ เกิดอะไรขึ้น เขาดูอ่อนแอจริงๆ เมื่อเทียบกับจำนวนรอยสักของเขา แทงต่อเนื่องย่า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 
ฮะดูเหมือนว่าจะเกินกว่าที่จะรับมือได้สินะ
ฮะ แค่นี้เหรอ นายบอกว่าจะมาฆ่าฉัน ฉันอุตส่าห์กังวล
แน่นอนในต่างจากทุกคนที่ฉันเคยเจอมาฉันไม่มีทางเอาชนะนายได้ง่ายๆแน่
หือ แล้วทำไมนายถึงหัวเราะกันล่ะ
ตอนนี้จะเป็นการต่อสู้ของจริงแล้วยังไงล่ะ
ว่าไงนะ
มันไม่ใช่ครั้งแรกหรือครั้งสองครั้งที่ฉันต้องโดนจนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทุกครั้งฉันสลบไปและตื่นมาพบว่าทุกคนตายกันหมดแล้วและนายก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอก หลังจากได้ยินถ้อยคำเหล่านั้น ฉันก็ได้เข้าใจ บางครั้งถ้าหากจำเป็นตัวผู้เล่นเองก็จะลงมายังที่นี่โดยตนเอง
มันเป็นเหมือนการเข้าครอบงำโดยการยืมร่างของผู้เล่นลงมาณดินแดนแห่งนี้ การจุติลงมาเป็นเรื่องอยู่เหนือกว่าขอบเขตความเป็นไปได้ซึ่งจะต้องกระทำพร้อมกับการเตรียมใจ ที่จะสูญสิ้นไปด้วย
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไมเหล่าเทพองค์อื่นๆถึงเลือกจะไม่เข้ามาแทรกแซง ฮะเขาวางแผนจะจุติมางั้นเหรอ
<coughs> คนดูแลเกมตอนนี้ค่าความเป็นไปได้อยู่ที่เท่าไหร่ ฮะคนจะจุติลงไปอีกแล้วงั้นเหรอ ตอบคำถามมาซะนักรบของฉันใกล้ตายหรือยัง ครับค่าความเป็นไปได้ตอนนี้อยู่ที่53ผมจะไม่แตะต้องอะไรอีกแล้วนะ53ฉันจะตีได้ราวๆ3นาทีฉันจะไป
เป็นอย่างที่คิดไว้เลย
ท่านพี่ชิโดผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องชนะ
ถอยไปคริส
เฮ้
ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ออึก
พวกเทพนี่ต้องเปิดตัวอลังการตลอดเลยนะ
ถึงเวลาที่ฉันต้องทวงคืนสิ่งที่เป็นของฉันแล้ว
เฮ้อของอะไร เฮ้อค้อนของฉัน
นั่นคือของที่ไม่คู่ควรกับคนอย่างนาย แต่นายไม่ตกใจกับสถานการณ์นี้สักนิดเลยงั้นเหรอ
ฉันคาดการเอาไว้แล้วว่าต้องมีคนมาแก้แค้นฉันแน่นอน
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความแล้วละเยี่ยม ย่า ฮึบ กล้าดีนักนะ
เฮ้ย เอาทั้งหมดไล่ข้ามาอยู่ต่อหน้าเทพงั้นเหรอ
ท่านพี่ชิโด
อย่าเข้ามาใกล้นะ
คิดว่ามนุษย์อย่างนายจะสามารถล้มฉันได้งั้นเหรอ
ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้
เคลือบพิษพิเศษเข้าไปยังขวาน แต้ม1และ1ผลรวมเป็น2ผู้ท้าดวลกล้าหาญโบนัสบวก2ทั้งหมดเป็น4ผลล้มเหลวไม่สามารถเคลือบพิษพิเศษได้
ฮะแม้แต่พิษพิเศษก็ไม่ได้ผลเหรอ
หยุดกระทำสิ่งที่โง่เขลาสักที ทางเลือกเดียวที่นายมีคือความตายเท่านั้น